สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองไปสู่ขู่สุขคนนะครับมาพบมาหอบช่องจ่าชาติทุ่งกุลาคือเก่านะพี่น้องครับ ครับมื้อนี้เนาะครับบรรยากาศมื้อนี้มีโอกาสได้กลับบ้านนะพี่น้องมาเบิ่งของงามนะครับทางหลังลมวีวีแล้วนะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้ก็มีเมนูมานำเสนอนะครับเป็นหมกหอยโข่งนานะพี่น้องเด้อ หมกหอยโข่งนาหน่วยบ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง3 กิโลครับมื้อนี้ มีตำบักหุ่งนะครับผักก็มีสลัดมีผักบุ้งนานะครับเนาะ แล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะพี่น้องเด้อ นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดสูตรแม่ออกเอ้าผมสิราดเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตราดอันนี้รสเนาะครับเนาะ อู้คือเป็นจังซี่เนาะ จง กินกับตำบักหุ่งเนาะพี่น้องเนาะ เอา มา แซ่บๆนำกันนะครับบัดนี้บ่ต้องเว้าหลายดอกเนี่ย จวดจาดเลยเบิ่งหัวหอย นี่พี่น้องเอ้ยอุ้ย เดี๋ยวเคี่ยวก่อน ส่วนก็บ่ได้มาเลยครับบัดนี้ ส่วนบ่ได้มา เอ้ย ไม่ก็ไม่ใหญ่โพดพี่น้องเอ้ย <laughs> ขออนุญาตคุยแล้วครับเนี่ย ตำหุ่งกระเทียมครับ เนี่ยคุรู้ทั้งไหนมัน หอยพี่น้อง โอ้ผล หอม หวานครับพี่น้องเอ้ย หอยโข่ง หอยโข่งนา งานเดียวได้พี่น้องเต็มถาดเลยอาญาเลยมื้อนี้ เขากำลังถวกพี่น้องเขาทางหลังกำลังถวกครับ ผักบุ้งปลอดสารครับพี่น้อง ผักบุ้งนาเนาะ ดังบล็อกเลยพี่น้องเลย เว้ย
ตัวเพิ่นเฮ็ดเป็น อันนี้เพิ่นหาปลาเก่งแต่ตอนนี้บ้านเพิ่นนั่นบ้านเพิ่น
บรรยากาศดีพี่น้องเลย ลมเบบีอยู่ สลัดให้โดเพิ่น คักเลยกับตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย กับข้าวแซ่บบ่แซ่บมันขึ้นอยู่กับบรรยากาศพี่น้องเอ้ย บรรยากาศกับผงชูรส <laughs> กินบ่ออก ไม่กินผมอยากไงพวกพี่น้อง ว้า ลืมเอาสมผักอันผักแป้นมาฝากพี่ของน้อง โอ้ยใหม่ไหม ฟังพี่น้องเลยไว้ไงเลย ขาด กึดกึดกึดอยู่ โอ้ มีหันหน่วยเนาพี่น้องเอ้ย บัดอยู่ในรีวิวเพิ่นคือมีแต่หน่วยใหญ่แต่ ซื้อมามีหน่วยหน่อยเลย โอ้ยเน่าหลาย หอยตายพี่น้อง เบิ่ง หน่วยมันอ้วนอยู่พี่น้องแต่มัน หน่วยหน่อย เหมาะกับกินตำบักหุ่งนี่ล่ะ เข้าท่าอยู่ หน่วยอันสดๆหวานครับ จังมาหวานดู หนึ่งเอาเด้อครับเนี่ย ได้กรอบครับ ลมหนาวมาแล้วพี่น้องเอ้ย ลมวีวีอยู่ ไม่กินไงเบิดบ่ อุ้ย หนังบอกหลดแล้วเนาะ ไม่ใช่กินไม่รู้ดอกเหรอ โอ้ ปากคือบ่เปิดนะตัวนี้ ลมแฮงเลยพี่น้องเอ้ย ผลบรรยากาศข้างหลัง ออกพรรษาแล้ว เข้าทอก ก็ได้เกี่ยวแล้วครับ ผักกะกรอบหวานครับ โอ้ จิ้มบ่ออก <laughs> ยำเบิดหน่วยได้ไหนเนาะ ได้บ่เนี่ย จิ้ม โอ้ ผักพี่น้องเอ้ย ดากบอกน้ำ ไม่กิมขี้ไงก็เนื้อหอยพี่น้องเลย เตี้ยงหวานครับ โอ้ย อิ่มแล้วครับพี่น้องเอ้ย นี่นะครับมื้อนี้ก็มีมานำเสนอเมนูพี่น้องครับเป็นเมนูไอ้ บักหอยโข่งนานะครับราดน้ำจิ้มซีฟู้ดกับกินตำฮงหน่อยนึงนะพี่น้องเนาะ บรรยากาศบ้านๆนี่ก็แหละครับพี่น้องบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากนะครับกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจให้จ่าชาติทุ่งกุลาเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอจากลาพี่น้องไปเท่านี้นะครับสวัสดีครับ